ใช้ตัวนี้ไปหนอนเพลี้ยไม่กวนไม่ดูดน้ำเลี้ยงมันก็เขียวสมบูรณ์
ทำไมมันจะขนาดนั้นนะ
ก็ยาเขาดีเนี่ย
ยาดีครับผม
ฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยได้อย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเข็มทองจ้า
ที่นี่ที่ไหนครับผม
วังอ้อจ้า
พี่เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วจะฉีดมะนาวเป็นยังไงมั่ง
ก็ใบเกลี้ยงดีจ้าไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนจ้า
อ๋อครับ
ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนเลยเหรอ
จ้า
ก่อนที่จะใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงนี่เมื่อก่อนเนี่ยนะ
จ้า
มันเป็นยังไงแมลงกวนหรือเมื่อก่อนเนี่ย
แมลงกวนจ้าฉีด2-3 วันมันก็มาเกาะเหมือนเดิมจ้ะ
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้
<laughs>
พอเอาตัวแมกมามาใส่แล้วอยู่ได้เป็น10 วันอะยังเอี่ยมอยู่เลย
ยาตัวเดิมไหม
ก็ยาตัวเดิมยาที่ผสมมานะ
ยาตัวเดิม
แต่ผสมตัวนี้เพิ่มไป
อยู่ได้10 วัน
จ้ะ
ครับ
ของเก่าอยู่ได้2-3 วัน
จ้ะ
เอ้ามันทำไมแตกต่างอย่างนี้ล่ะ อยากรู้คนหาคนทำทำยังไง
ครับ
ให้มันได้อย่างนั้นล่ะ
เพราะว่ามาดูยอดมันแล้วยอดมันยังเอี่ยมยังสวยอยู่ก็ไม่ฉีดก็เลยอยู่ได้
เหรอ
ครับ
ถ้าไม่มีตัวอะไรกวนก็ถือว่ายังปล่อยไปอีกหลายวัน
ครับ
ครับ
พอรู้ว่ามีตัวแมลงมาก็ฉีดซ้ำอีกมันก็จะอยู่ไปได้อีกหลายวันเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้
2 อาทิตย์15 วันเลยนะ
จ้ะ
ครับ
เมื่อก่อนมัน5 วันเองนะ
จ้ะ
แมกมามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้ะ
เมื่อก่อนเนี้ยไอตัวที่มากวนจริงๆอ่ะคือมีตัวไหนมั่งแมลงเนี่ย
ตัวเพี้ยไฟลายแดงและตัวสีส้มๆอ่ะตัวสีส้มๆมันชอบจะมาอยู่ตามยอดอ่ะ
สีส้มๆเป็นตัวอะไรฮะ
ตัวเพี้ย
เพี้ยเหรอฮะ
สีส้มๆพอหลายๆวันมามันจะแก่เป็นตัวสีดำๆถ้าเป็นเพี้ยอ่อนแล้วมันจะเป็นตัวสีส้มๆมันจะมาอยู่ตามยอดนี่แหละ
โอ้
มา
จ้ะลายแดงมันจะมาด้วยกันอ่ะ
โอ
ดูดน้ำเลี้ยงเลยใช่ไห้ม
จ้ะ
ครับ
ระบาดหนักเลยเมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนนี่มันแรงด้วยแล้วมันก็หนักแล้วคราวนี้พอฉีดตัวนี้ลงมันก็เบาไปเยอะ
พอหลังจากฉีดแมกมาเอาไปผสมกับยาฆ่าแมลงแล้ว
ดีมากจ้า
ปุ๋ยน้ำลาวาเนี่ยเอามาฉีดคู่กันเนี่ยเป็นยังไงมั่ง
ครับปุ๋ยตัวเนี้ยครับผม
ฉีดแล้วก็แตกยอดดีจ้า
แตกยอดดี
แตกยอดดีเลยเหรอ
พอมาฉีดยาตัวนี้ใส่แล้วมันก็ยอดจะสวย มันไม่หงิก
ยอดสวย
โอ้
แตกยอดดี
จ้ะ
ยัง
พี่ก่อนหน้าที่จะเอาแมกมากับลาวามาฉีดมะนาวพี่เป็นไงมั่ง
โอ้ครับ
เพลี้ยลงแล้วมดแดงขึ้นเกาะเต็มเลยจ้ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
มดแดงด้วย
มีมดแดงไฟด้วย
ก่อนที่จะใส่ไอ้แมกมานี่นะ
จ้ะ
ครับ
มีเพี้ยลง
มีเพลี้ยลงด้วยมีมดแดงไฟกวนด้วย มะนาวมันไม่ค่อยเขียว
เหรอ
จ้ะ
ครับใบไม่เขียวใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ทำไมไม่เขียวอ่ะ
มันยังไม่ได้ใช้ตัวนี้มันก็ใบยังไม่ค่อยเขียวพอใช้ตัวนี้ไปหนอนเพลี้ยไม่กวนไม่ดูดน้ำเลี้ยงมันก็เขียวสมบูรณ์
โอ้ครับ
ก็คือเมื่อก่อนคล้ายๆว่ามันมีแมลงกวนเยอะ
จ้า
มันก็เลยไม่โต
จ้า
ใบก็ไม่เขียวเนื่องจากโดนดูดไอ้
จ้า แมลง
น้ำเลี้ยงไป
เพลี้ยเยอะหนอนเยอะ
แต่ตอนนี้ ไม่มีเลยเหรอ
จ้า
ทำไมมันจะขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> ก็ยาเขาดีเนี่ย
ยาดีครับผม
ฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยได้อย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้มะนาวกำลังจะออกดอกเขาฉีดยาเปิดตาดอก
เหรอ
ครับ
ยอดมันสวยใบก็สวยเนี่ย ไม่มีอะไรมากวนเลยเขาที่ฉีด
นี่
เท่าที่ดูก็ไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงมีหนอนไหมครับปกติ
คือ
ปกติมีหนอน
มากินใบ
รังหนอนตัวเขียวๆแล้วก็หนอนอะไรหนอนไก่แจ้หนอนอะไรไอ้ตัวสีแดงๆสีน้ำตาลด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็หนอนม้วนใบหนอนรังหนอนอะไรของเขาก็ไม่เยอะแยะไปหมด
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เอี่ยมแล้วจ้ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
จ้ะไม่มีแล้วจ้ะ
ถ้าไม่มีแมกมามาช่วยเนี่ยจะเป็นยังไงฮะหนอนมันจะยังมาอยู่ไหม
ออกดอกมาออกดอกก็สวย มาจ้ะหนอนรังชอบมาเกาะใบอ่อนๆแล้วจะม้วนใบอยู่จ้ะเมื่อก่อนเนี่ยเยอะก่อนที่จะใช้อะแต่ตอนนี้ใบสวย
โอ้
พอเอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วของพวกนี้
เยอะเยอะ ดีจ้ะไม่มากวนจ้ะ
ไม่มากวนเลย
จ้ะตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ